แคเรียน
แป๊บนะเอานี่เอาไอ้ตัว
หัว
damage มันเอาตัว damage มัน
สปาร์ตี้ใช่ไหม
สปาร์ลี่โอเค พร้อม
ปาริสัตล้างแค้นไอ้เหี้ยตายหนึ่งเอ้ย
หายไปแล้ว เหี้ยแม่งหายผมบอกแล้วไอ้เหี้ย แม่งโคตรแรงเลย
เฮ้ย
มันหนีไม่ได้มันหนีไม่ได้
ได้ เอาพีให้ได้ มันให้กลับมาตรงกลาง
มันเหี้ย
ผมนั้นเป็นโจรออกป้มมาจัน
หายไปแล้ว
อุ้ย คุณอะไรก็แตงบอก
แตง อี
ออกป้มมาจี้
ว้าวไอ้เหี้ยไม่โดนเอ้าผมตายเฉยติด
โอ้โหเอ้า
ไอ้เหี้ยผมโดนติดพิษตาย โอ้โห กู ได้ปะได้ปะได้เหี้ย
ได้โดนพ่นไฟหาผู้ไปเมื่อกี้
หาตายเออคิลิ
คุณนะ
ตัวเดิม
ไอ้ใจป่ะ
คาริออนคอลเลอร์แต่ว่ามันเอาหัวแข็งมาต้องเบ็ดก่อน ทำเป็นวิ่งเข้าไป
หลอก
วิ่งเข้าไป ตันมันเลย ตันมัน นี่
หลอก
เดี๋ยวถอยออกมาถอยออกมา
อาจจะต้องวิ่งไกลหน่อยนะคุณ
7 วิใช่ไหม
แต่มันเป็นรองเท้ามือนี่
ใช่ไม่มันกดไปแล้วเมื่อกี้
มีแล้ว
โอเคเข้า เชี่ยมันไม่ตาย
อุ้ย
ตายอยู่ตายอยู่ตีมันได้ไหมสวย
เออมาดิ
เวทแตงถอยเวทแตงถอย ไปไกลๆไปไกลๆเลย เวทแตงดีได้แล้ว
มันแค่ออโต้คุณเท่านั้นแหละมันไม่ได้ออโต้ มีหมดป่ะคุณจะแต่ง
เหี้ย แตงวิ่งไปรีไวไวไว
วงบีบทำไมเราไม่ได้หรอก
ตายแล้ว
ดีแล้วนะคุณอริกาแตง
ไปเลย ไอ้เหี้ยผมแทงไม่โดนแต่มึงก็ตายอยู่ดีใช่ไหม
แล้วยังไง เฮ้ย
บอกผมทีว่ามันจะตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายถอยก่อนถอยก่อน reset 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 เวทแตงน่าจะไม่รอดว่ะ
คุณอริกาแตงก็จะ รอด
ถอยเลยถอยเลยถอย รอดอยู่ปะ
เร็วแค่ไหนกลาง
เออผมเฮ้ยแต่มันเอาผมปะผมไม่รอด เสียงระวังมันลบรองเท้านะกด W ก่อน กด W ให้มันล่อลบรองเท้ามันก่อน
เอามาเดินติด เฮ้ย
ไหวว่ะ
มาว่ะ
เชี่ยมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ซาม เอาแล้วว่ะแย่ละ ตันมัน เชี่ยเลยตาย เดี๋ยวว่าติดเคือตาย ติดเคือตายหรือเปล่า
กินยาไหม
ติดเคือตายหรือเปล่า
กินยาไหม
ติดเคือไอ้หมด
อุ้ยไม่ตาย
เฮ้ย
เชี่ยมันกิ้งว่ะ ไล่ไปเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ ได้อยู่ใช่ป่ะตัวนั้นอะ ตัวนี้ผมได้อยู่ ผมได้ละ
ได้ละ
ได้อยู่ใช่ป่ะโอเค
ได้
ผมเอาตัวนี้นะ เฮ้ยเดดกิฟง่ายกว่าว่ะ
ไม่กินได้
แต่ว่าไม่เอาพาเอาพาเอาพา พามันเปลี่ยนเป็นกิ้งมาปะอย่าพึ่งโอเคได้
เฮ้ย
โอ้ เหี้ย ลบฟีนหน่อยฟีนหน่อยเสื้อฟีน ไม่ทันไม่ทัน ได้ปะตันโอ้ไม่ทัน ได้อยู่พาตาย ผมกดตัวใหญ่ละ
เรา
อยู่ข้างหลัง ได้อยู่ใช่ไหม ผมไล่ไม่ได้นะ สวยเอาตัวนั้นไปเดี๋ยวผมเอานี่
เซอร์ฟี
พาเซอร์ฟีต้องเอาพาแหละ <coughs> รอก่อนนะอย่ารีบอย่ารีบ เอาพาเนี่ยก่อนพามันปรับเป็นวิ่งละ รอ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  มันปรับเป็นสตันแล้วให้มันสตันก่อน
ใช่
อ่ะไปเลย โอเค
ได้
ตายอยู่
โอ้โห โคตรแรง
เสื้อปีนไป ปาผิดแล้วมันไม่รอดหรอก ไปผมเอาพระ ไม่ใช่เป็นเมตร One Shot เปล่าวะไม่ใช่เอาไฟได้เอาไฟได้ R E U A A R E E อ่ะตัว E อ่ะ รอมันสแนร์ไปเตรียมตัว <coughs> โอ้โห เชีย มันหายไปเลยวะตาย5 วิ อ่ะเซตอะไรอยู่ตรงไหนโอเค เดี๋ยวสอดกับฮิว <coughs> เอาดูเอาฮิวนะ ฮิวแม่งเป็นผิดว่ะ ตรงนี้ไม่ได้ต้องให้มันขึ้นมา เหมือนเดิม ฮิว ค่อยโป
รอ
ได้
โอเค
มันใช้เป็นสไลด์มันใช้เป็นสไลด์มันเป็นไอ้หมุนหมุน เฮ้ยโอ้ my god เฮ้ยแต่มันกลับมา ได้อยู่ได้อยู่ผมปาพิษไปแล้วเวแตงถอย เดี๋ยวโดนมันสับตายถอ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 ย นั่นไงแย่ละ ตันตัน ผมจะตีสวยไอ้เหี้ย ตัวแม่งลอยไปแล้ว
เอ้าเฮียเพื่อนกูนี่หว่าสัตว์เอ้ย
รู้จักเหรอ
มิสเตอร์ M6 Fat
อันโนนะ อันโนได้แต่ว่าอย่าเพิ่งค่อยๆตรงนี้ไม่ใช่ทางลง
อันนน
ตรงนี้ไม่ใช่ทางลงต้องมาลงตรงนี้ตามมาตามมา เดี๋ยวค่อยๆโป๊กเข้าไป โอ้ยมาเล่นไค โอเคเข้าเตรียมตัวเข้าใน3ไม่ทันแน่เลย
เข้าใจ
Baby, I'm just trying to play cool,
ได้ปะ
but I just can't hide that I want you.
สวย รอก่อนเด้อ ต้องรอผมด้วย ได้อยู่แล้วผมอาจจะ
อ่า
โอ้ย
เจ๊เจ๊เจ๊
ผมดูว่า เดี๋ยวเข้าไปโป๊กมันก่อน ยังไม่ต้อง one shot ก็ได้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาเลย
This time I want
ตาย
รอบนี้ไม่ได้แดก
เออ ไม่เป็นไร
รถมาใครมาหาผมด้วย
ผมชิวผมชิว สวย
พาเพิ่มฟรี พาไม่ได้ต้องเอาไอ้นี่เกิด
โอ้โหมันมีฟอร์ด
เอาไอ้นี่เพิ่มหน่อย ดี
ลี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  ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน กลับไป reset กับ
This time I want
เอาได้ ลบปั๊บ ตายตายนะครับ มาต้อง
Super
โอ้โหไอ้เหี้ย เพิ่งเหลือเสื้อตัวเดียว
เอาอุตส่าห์มาเปิดเลยผมให้หมดเลย
ไอ้เหี้ยของผมโอ้
เดี๋ยวป้องกันเป็น อะไร ไม่ปรับ
ไปแอร์ก่อนได้นะ One Shot ตัวเดิม
ครับ
ผมต้องถอยก่อน
ไม่มีหรอก
ไปแต่งไล่มันไปได้ ไอ้เคียแต่ผมไม่รอดว่ะ ผมน่าจะ reset ไอ้เคียผมพลาด แต่มันไม่มานานแล้วปะ
Baby, don't say no.
อันนี้ผมพลาดผมน่าจะ reset
โดดลมตาย
ตายแล้วนี่ไงเจอเลย
เอ๊ะ
เดกเกอร์
โอ้ยไม่ได้ว่ะเดกเกอร์ปรับหัวเกณฑ์
Damage แม่งหายไปเยอะมาก
พระได้
งั้นก็ต้องพักก่อน
แบบ damage หายเยอะจริง
ตรงนี้ยังไม่ได้นะไอเฮียเมอร์เก็ตแอสเซมเบิลนี่หว่า เช็คตลอดนะขามันอะ
พระ
ยังเป็นปรับวิ่งอยู่ไหมเนี่ย
อัน
อย่าเพิ่งนะรอผมก่อนนะรอผมก่อนนะ
เฮ้ย แต่ เดกเกอร์มันเปลี่ยนเป็นหัวเขานะ
ได้
เจอแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปโป๊กมันก่อนเข้าไปโป๊กมันก่อน โอเคไม่ทันละ เอาเลยแต่ได้อยู่ได้อยู่ ได้สวยสวยเกมมอบแล้ว เหี้ยเกือบไม่สวยละ
ไม่ผมแค่จะวิ่งไปอันนี้ก่อน <laughs> ฟาร์ม
เออ ไอ้เหี้ยกดวิ่งแล้วผมก็นึกว่ามันต้องเอาแล้วดิ
<laughs>
ปีนไปเรื่อยๆปีนไปเรื่อยๆรอดแล้วผมเอา dagger
ช่วงนี้ก็มีแต่เนี่ยกิวเดียว
โอ้
เป็นสี่
3 2
นะ อะไรอยู่คะ
พระ
1
ไม่ได้ปรับไม่ปรับหัวเขาช่วงนี้
อืม
เดี๋ยวรอตันผมลงตัวจริงๆเอาค่อยปา
แล้วบอกก่อนนะ
ได้ skill ตกลงมา
เป็น dagger หัวเคนซิ่งละ โอเวอร์เดอะวอลไอ้เหี้ย
อ๋อพาอะไร เดี๋ยวนะ dagger ใช้อะไร dagger ใช้อะไร พุ่ง
พุ่ง เฮ้ย ตายเรียบร้อยไม่รอดละ
มันยังอยู่ไม่พอ
แต่ว่าเดี๋ยวโล่มันจะกลับมาแล้วนะ ต้องหันละ
ผมเบรก
เข้าไปล่อก่อนเข้าไปเบ็ด สวย ไปแตงระวัง
เชี่ยกินพิซิท่าน
ก่อนเลย
แต่ว่าถ้าทุกคนมากับพระผมว่าน่าจะไม่ตึง
ไปเก็บอีก
เอานอนเลยฮะเอา
เฮ้ย ฮะ เฮ้ยแล้วทำไมคุณArikathankSรอดอ่ะ